ผู้ชายคนหนึ่งถูกคนในหมู่บ้านมองว่าเสียสติ แต่สุดท้ายเขากลับกลายเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาลชื่อของเขาคือดารัชมันจิ เขาเองอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในประเทศอินเดีย ที่นี่จะมีเนินเขาคอยกั้นขวางระหว่างหมู่บ้านกับในเมือง ที่ที่มีโรงเรียน โรงพยาบาล หรืออะไรทุกอย่างที่นั่น กว่าจะไปถึงในเมืองได้ ชาวบ้านต้องเสียเวลาในการเดินทางอยู่หลายสิบไมล์เลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม เรื่องทั้งหมดนี้ก็เปลี่ยนไปเมื่อภรรยาของดาร์ลาสนั้นเกิดพลาดลื่นตกลงมาจากเนินเขา เธอได้รับบาดเจ็บสาหัส และโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุด ก็อยู่ห่างออกไปไกลกว่า สี่สิบ ไมล์ เธอเองเนี่ยทนอาการบาดเจ็บไม่ไหว เลยเสียชีวิตในเวลาต่อมา ดาร์ลาสเสียใจมากๆ และไม่ต้องการให้เหตุการณ์น่าเศร้าแบบนี้เกิดขึ้นอีก หลังจากนั้นมา ชายคนนี้ก็เริ่มใช้พลั่วขุดลอกเนินเจ้าปัญหานี้ โดยหวังว่าจะสร้างถนนที่ที่คนในหมู่บ้านจะได้ใช้เดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแค่พลั่วกับค้อนธรรมดาธรรมดา ตอนแรกๆพวกชาวบ้านต่างพากันล้อเลียนดาร์ลาส แต่เขากลับไม่สนใจ และยังคงทำแบบเดิมต่อไปทุกๆวัน จนเวลาผ่านไป ยี่สิบสอง ปี ถนนที่มีความกว้างประมาณ ยี่สิบห้า ฟุต และยาวกว่า สามร้อยหกสิบ ฟุต ก็ถูกสร้างจนเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถนนเส้นนี้ตัดผ่านภูเขาโดยตรง นั่นไม่เพียงแต่ทำให้ระยะทางสั้นลงมาก แต่ยังทำให้การเดินทางนั้นปลอดภัยขึ้นด้วย ต่อมาดาราเสียชีวิตตอนปี สองพันเจ็ด แต่ชื่อของเขาได้ถูกนำมาตั้งเป็นชื่อถนนนี้ และเป็นที่จดจำตลอดไป เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเจ้าบ้านนะครับ